สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ แล้วตอนนี้คุณก็อยู่ในรายการ Dreamcast Gamer แล้วนี้ เราก็ไม่ได้มาเล่นเกมอะไรนะครับผม แต่วันนี้ทาง War Thunder Official ก็ได้ปล่อย trailer นะครับ Direct Hit Update มานะครับผมเป็น trailer ซึ่งก็อาจจะเสียงของผมอาจจะงัวเงียหน่อยนะครับ แล้วก็มี Sound Effect ไก่ขันนะขออภัยด้วย ซึ่งตอนนี้มันเป็นเวลาตี 5นะครับผม โอเคงั้นเดี๋ยวเรามาดู trailer กันหน่อยแล้วเดี๋ยวเราจะมาวิเคราะห์กันว่ามีอะไรกันบ้างนะครับผม T80U เมื่อกี้เหมือนมีกล้อง Commander นะครับนี่ไงกล้อง Commander ถูกเพิ่มเข้ามา เดิมที T80U จะไม่มีนะ อันนี้ไม่รู้เขายัดเข้ามาเนี่ย เป็น 2A4 สวีเดนครับ นี่ลายนี้ลายสวีเดนเลย ใช้ thermal ได้ด้วยเหรอ โอ้โอเค รถมาใหม่มาแล้วฮะ นี่ CV90120 นะครับ เฮ้ย เดี๋ยวนะ โอ้โห เครื่องบินใหม่ มาแล้ว ปีก พับได้ด้วย เหมือน อันนี้เลยครับ AGM 65 โอ้ยสวยงาม โอเค ก็ที่เห็นอัปเดตโอเคผมเข้าใจละ ถ้าใครจำกันได้นะครับ ก่อนหน้านี้เรามี live stream ซึ่ง เราก็ได้พูดถึงรายชื่อที่อาจมีความเป็นไปได้นะครับผมที่อาจจะมา ซึ่งก่อนหน้าตอน live stream นะครับผมก็ได้แปะอันนี้ไว้ใช่ไหมแต่ รายชื่อที่หลุดนะครับผมแต่ดูเหมือนว่าจะไม่เป็นไปตามอันนั้นแล้วนะครับผมแต่ดูเหมือนว่าจะเป็นรายชื่ออีกอันนึงนะครับที่มีความตรงกันค่อนข้างสูงนะครับในอัปเดตหน้าอาจจะไม่มีพวก Type 10นะครับผมของญี่ปุ่นหรือ Puma IFV ของเยอรมันอะไรพวกนี้นะครับผมก็เดี๋ยวผมแปะรายชื่อไปให้นะครับสำหรับรายชื่อที่มีความเป็นไปได้สูงอีกอันนึงนะครับที่อาจจะมี ยานพาหนะ ตรงกันเป๊ะๆเลยเพราะว่าหลายอันที่เขาเขียนไว้เนี่ย มันหลุดออกมาเนี่ย มันค่อนข้างตรงนะครับผมซะส่วนใหญ่เลย โอเค เดี๋ยวเรามาวิเคราะห์กันหน่อยว่ามีอะไรกันบ้างนะครับอย่างแรกเลยก็ เป็นอันนี้ครับ Commander ศูนย์เล็ง Commander ของ T80U ซึ่ง ปัจจุบันตอนนี้ T80U ไม่มีนะฮะ แต่ก็ได้ถูกเพิ่มเข้ามาแล้วสามารถใช้งาน Thermal ได้ด้วยนะครับ สามารถใช้งาน Thermal ได้ แล้วก็จะมียานพาหนะ นี่นะครับผมคันใหม่ที่ยืนยันออกมาแล้วก็จะเป็น2S25 Sprut เหรอ Sprut SD นะครับ อันนี้ CV 90120นะฮะมีในเกมอยู่แล้ว เป็น light tank ที่เดือดมากๆอีกคันหนึ่งในเกมเลย ติดปืน120ยิง600เจาะเกราะนะฮะ600มิลลิเมตร auto load นะโอเคเครื่องบินเมื่อกี้นี่ติด30มิลลิเมตร นะครับก็เป็น ถ้าตามรายชื่อนะครับก็จะเป็นมิก 27M นะครับ นี่เป็น ปีกพับได้นะครับผม ปิดระเบิดได้ แล้วก็นี่ครับผมเมื่อกี้ มันเป็นจรวด มุมนี้เห็นได้ชัดนะครับผมก็จะเป็น จรวด KH 25นะครับ น่าจะเป็นตัว ML นะครับผม ก็อารมณ์คล้ายๆเหมือนAGM 65 ของอเมริกานั่นแหละนะครับที่ใช้กันอยู่ แล้วก็พระเอกนะครับผมสวยงามมากนะฮะนี่ฮะวีแกน อย่างเท่นะครับผม ก็จะมาเป็นเครื่องบิน top rank ของสวีเดนก็โอ้โหเห็น payload ชัดเจนครับแบก Air to Air ได้ 6 ลูกนะครับผม ก็เป็น flare ด้านหลัง สวยมาก แต่ก็น่าเสียดายนะ ถ้า รายชื่อที่หลุดมานี้ มันเป็นจริงนะครับผมก็ คงต้องรอกันต่อไปอะถ้าใครรอ Type 10 Puma IFV อะไรพวกนี้นะครับผม โอเค ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับการวิเคราะห์ trailer ที่ เพิ่งปล่อยออกมานะครับผม แล้วถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันไม่พลาดคลิปใหม่ๆก่อนใครก็กดปุ่มกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ก็ได้นะครับ ดังนั้นผมขอตัวลาไปก่อนแล้วกัน สวัสดีครับ